คำเตือน คลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กๆไม่ควรรับชมเพราะอาจมีเนื้อหาที่รุนแรง โอเค
อ้าวเกมค้าง <laughs> โอเคครับเกมมันค้างนะ โอ้ไม่มีอะไรมากเลย บวกไปได้สิบสอง โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรเนาะก็เกมออกค้างไปนิดนึงนะ ก็สำหรับเกมนี้ผมก็เต็มทุนมาประมาณพันห้านะครับผมก็มาจัด อ่าไวกิ้งกันอีกแล้วนะอยู่กับเราเช่นเคยครับจัดไปไวกิ้ง ส่วนวันนี้ผมก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะกิจกรรมอ่ากิจกรรมมาบอกกล่าวท่านนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าถึงยอด sub เนี่ยประมาณสัก ห้าร้อย sub นะครับผมผมก็จะมาแจกคนละห้าร้อยนะส่วนกี่คนเนี่ยเดี๋ยวถึงห้าร้อย sub ก่อนนะผมจะบอกนะครับผมเนาะส่วนทางเราก็จะจัดให้นะครับผมแจกจริงนะ ชวนกันแชร์ชวนกันมากด Subscribe นะ ก็จะได้กัน ทุนกันไปเล่นกันต่อนะครับผมอาจจะไปเล่นเกมอื่นหรือว่าจะไปเล่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วอยู่ที่ท่านนะ วันนี้มาครับ เรามาลองจัด ว่าจะซื้อ free spin แรกๆเนี่ยสองร้อยห้าสิบกันไปก่อนนะ โอ้ยมาครับ ผู้หญิงน่าจะมานะช่องแรก ไอ้ยะไม่มา <laughs> ตลกดีครับดูดิมาทุกช่องยกเว้นช่องแรก โอ้ย เอมาช่องแรก ปาบไม่เจอครับ เดี๋ยวกดกันไปสักพักครับปัดเศษตอนนี้เหลือพันห้า โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อ free spin กันเลยครับ ซื้อแรกๆนี่ผมขอซื้อที่สองร้อยห้าสิบนะ ซื้อแบบ ให้มันหมุนปกติหมุนแบบเบาๆอะไรประมาณนี้ดูดูสถานการณ์นะ ขอลายแบบ ไอ้ยะ เอาไงดีวะ วัดดวงตัวคูณนะ ขอแค่คูณสองนะ น่านไม่ค่อยมา ผมว่าพลาดอะไม่น่าได้ เอาได้เฉย โอเคครับ ซื้อแบบปกติ ไม่หวังครับรอบแรกผมจะหวังรอบสองรอบสามอะไรประมาณนี้ มาครับสองร้อยห้าสิบได้คืนไหม เออ ไม่หวังอยู่แล้วนะรอบนี้ อืม มาสิบหกครับเก็บคูณไป มาคูณอีกไหม เอาคูณอีกครับ ถ้าเก้ามานี่สวยเลยนะ นั่นไง เอ้า ยังได้ต่อนะ ได้คูณต่อคูณห้าแล้วตอนนี้ เก้ามาช่องแรก ไอ้ยะสิบมาแทน เก้ามา เก้า อุ้ยได้เออยู่ อุ้ย คูณไปเรื่อยๆท่านผู้ชม เอาแล้ว โอ้โห เก้าไม่มาว่ะ รอเก้าอยู่นะ รอเก้าอย่างเดียวเลย มาครับ โอ้โห เบาๆเอง เจช่องแรก นั่นไง ไม่มานะ อ้าว ขอเป็นเก้า คิวครับ ยังได้อยู่ เก้า คูณเก้า เก้าต้องมา โอ้โห ไม่มาว่ะ สองรอบสุดท้ายครับ เหลือสองรอบสุดท้ายนะ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ที่เราซื้อไปนะ ใกล้ทุนที่เราซื้อไปนะ โอ้ ไม่ติดครับ รอบสุดท้ายท่านผู้ชม อีกยี่สิบ อีกแค่ยี่สิบ โอ้ย ไม่ได้อ่ะ โอ้ได้มาสองร้อยสามสิบ อีกแค่ยี่สิบ โอ้โห เป็นไปได้อ่ะ โห น่าเสียดาย มาครับ หมุนปกติกันไปก่อน อ่า พ่อมดมาครับ แค่ห้านะ โห ไม่มีต่อนะ ไม่มีต่อ ถ้าต่อมาเดี๋ยวเจ็บนะ <laughs> สงสัยมุกไม่ผ่านนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่แนะนำเอาไปเล่นนะมุกนี้ เล่นมุกอะไรของเองวะ อุ้ยแค่ยี่สิบบาท ไอ้เคอยู่ เคอยู่ มาได้ซื้อที่ห้าร้อยเฉย สวยเลยครับ เออ มาหมุนอีกสองรอบนะ ปัดเศษ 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 ถือว่าไม่ปัดดีวะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาซื้อที่ห้าร้อยกันหนึ่งรอบ มา ซื้อฟรีสปินที่ห้าร้อยเลยนะครับ มาดูว่าที่ห้าร้อยเนี่ย ก็กดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ มา เดี๋ยวขอตัวหมุนก่อนนะ อย่าตกก็พอ ขอแค่เก้าอ่ะ กับคูณสอง นั่นไง เรียบร้อยครับ โอ้ย ภูมิใจท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวไปต่อครับ มา เดี๋ยวเราไปซื้อที่ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบดูสักรอบนะ มา เพราะเมื่อกี้หน้ามันไม่สวยด้วยแหละ โอเค มาอย่างงี้สีสวย ขอสิบเอ็ดรอบคูณสองพอ ให้ไหม เฮ้ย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 โอ้โหสวย เกือบไปแล้ว ขอแค่คูณสองนะ คูณสองเท่านั้นเอง ให้ไหม ต้องให้ เออ พอครับ สัจจะเป็นสัจจะนะ คูณสอง ไม่ต่อครับ แค่นี้พอ มาดูครับ ตอนนี้ยังไงเราซื้ออีกได้รอบอีกรอบหนึ่งนะ มา แรกๆขอคูณก่อน โอ้โห ไม่ได้เลย มารอบที่สอง อย่าเว้านานเกิน เออ ขอคูณมา เค เค มาครับ ช่องแรก มาไหม เอ้ย มา ก้าวมาช่องแรก เป็นไม่ได้ละ พอดีตัดไปแล้วนะครับผม ลืมดู มันต้องตัด โอ้โห ขอคูณอีก ขอคูณอีก อื้อหือ เงียบ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เอ้ย มาอยู่ ก้าวมาอีกต่อครับ ถ้าไวกิ้งมานี่สวยนะ อุ้ย มาอีกไหม คูณอีกไหม คูณอีก คูณอีก อื้อหือ ขอแบบทีเดียวแบบว่าแตกเป็นหมื่นอ่ะ เหมือนเขาอ่ะ ผมอยากได้แบบนั้นบ้างนะ นี่มาเบาเกินท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ย คูณมาอยู่ครับ โอเค ได้มาร้อยหกสิบแปดนะ เอ้ย มาครับ สามร้อยยี่สิบ ขออีก เออ มาครับ คูณเก้าแล้ว คูณสิบ สิบมา สิบต้องมาแล้ว เอ้ย มาว่ะ อะไรต่อ อะไรต่อ คิว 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 ช่องสอง โห ไม่มา ได้เจครับ ยังได้ลุ้นคิวต่อนะ เอ้ย เราได้เก้าอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ โอ้ ขาดช่องสาม ลืมดู ลืมดูนะท่านผู้ชม มากดเลย หกร้อยสี่สิบครับ โอเค ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ ห้าร้อย เอ้ย มาอยู่ ขาดอีกห้าร้อยก็เท่าทุนเรานะ เคมาไหม เคมาอยู่ครับ เออ คูณอีกหนึ่งครั้ง คูณสิบห้า ไอ้ ไม่ติด อื้อหือ เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบครับ ตอนนี้ขาดห้าร้อยนะ เอ้ย ขอ มา เฮ้ย ไวกิ้งมาสามด้วย เจ็ดร้อยสิบสี่ อุ้ย ได้กำไรคืน เขาเรียก เอ้ย ไม่ใช่กำไรสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทุนที่เรามานะครับผม คูณสิบหก อุ้ย เสียงเพลงตื่นเต้นอะ เสียงเพลงแบบมาแบบ ตึ๊ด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  อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม เสียงมาแบบ เท่าไหร่อะ อุ้ย ผมขอไม่กดนะ ขอดูไปเรื่อยๆนะ โอ้ยว่าจะไม่กดแล้วกดเลยดีกว่ามันช้าเกินแปดร้อยสิบเอ็ดครับ มา ตอนนี้กำไรมาประมาณสามร้อย เอ้ยเอ้ยมาอะไรก็ติดตอนเนี้ยเอ้ยพ่อมดด้วย โอ้โหสองร้อยห้าสิบเหรอ <laughs> นึกว่าได้เยอะ คูณสิบเจ็ดครับ โอ้โหเจ ไม่ติดนะ โอเคครับจะมาสองพันแล้วตอนนี้กำไร หกร้อยครับ โอ้โห เก้า เข้าช่องหนึ่งสองมาไหม โอ้โหไม่มามาช่องเดียว โอเคครับ มาครับ แต่ประมาณพันนะ สองพันเอ็ดครับ มาพันห้านะ โอ้โหเกือบเบ้านะเกมนี้เกือบแบบว่าไม่ได้ คืนแล้วยังโชคดีที่ได้คืนนะท่านผู้ชม ดู ก็ ถือว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะกำไรมาประมาณแปดร้อย ตอนนี้กำไรแปดร้อยนะมาพันห้าได้กำไรแปดร้อยถือว่าโอเคครับสบายสบายสำหรับเกมไวกิ้งนะก็ถือว่าจัดว่าสวยไหมก็พอประมาณครับส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมนะว่าถ้าเกิด ห้าร้อยซับเมื่อไหร่เนี่ย พวกเราก็จะมา บอกกิจกรรมก็คือจะแจกสูตรเอ้ยไม่ใช่แจกสูตรแจกทุนนะครับคนละร้อยนะแต่กี่คนเนี่ยอยู่ที่เวลาประมาณว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นเร็วอะไรเร็วเนี่ยผมก็จะบอกไปว่าเออพอประมาณคนประมาณสักห้าคนสิบคนคนละร้อยอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแชร์กันไปให้มากด Subscribe กันให้ถึงห้าร้อยนะเร็วๆนะจะได้มาแจกกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ